สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้มาพบกับผมนะครับ ตุ้ยฟอร์ดพระรามห้าครับ
ครับผมเก่งฟอร์ดพระรามห้าเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเก่งนะครับกับตุ้ยนะครับจะพามาชมนะครับตัว Ranger Next Gen นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมก็นอกจากนะครับจะพามาดูตัวรถเนี่ยวันนี้ผมจะมีโปรโมชั่นนะครับของทางตุ้ยเนี่ยมาแนะนำให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ตุ้ยนะครับ พาดูตัวรถก่อนนะครับ ว่าราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้อะไรบ้างนะผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ครับตุ้ย
ได้เลยครับ ก็เรามาดูกันตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงแบบใหม่นะครับนี่มีเว้ามีอะไรนะครับ ลวดลายชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังแบบใหม่นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมโลโก้ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ไฟหน้าดวงใหญ่กว่าเดิม
โอ้
นะครับ
สวยเลยครับนี่
นี่นะครับ ให้ความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าตาก็เป็นตัว Next Gen รูปโฉมใหม่กันชนก็ใหม่นะครับ ใหม่ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ
คัน คันนี้มีเทอร์โบไหม
คันนี้มีเทอร์โบครับพี่
แรงมาเท่าไหร่ครับ
แรงม้าอยู่ที่ร้อยอ่า คันนี้อยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
โหแรงบิดอ่ะโหแรงมาเยอะมากเลย
แรงบิดอยู่สี่ร้อยกับห้า ห้านิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปใช้บรรทุกขนของขนคนนะครับ
โอ้
เอาไปค้าขายอะไรใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเกียร์อะไรครับอาจารย์
ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ครับหกสปีดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เกียร์ถอยหลังอีกหนึ่งนะครับ
อืมตัวนี้เป็นตัวแคปเนอะ
ใช่ครับพี่ ตัวนี้เป็นตัว cab นะครับ ภายในห้องโดยสารก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีหนึ่งกว้างขวางแน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกข้างใน นะครับเดี๋ยวเรา
โอ้แล้วอย่างนี้ตัวหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเนี่ยรองรับ Ford Pass ไหมครับ
รองรับครับพี่ แต่ว่าแค่อาจจะสั่งสั่งสตาร์ทไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
อ๋อ ได้ตั้งแต่ตัวหกแสนเก้าเลยครับตัว Ford Pass เนี่ย
ใช่ครับฟอร์ดให้มาทุกตัวแล้วสำคัญเลยคือพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย
โอ้โหคุ้มมากเลยนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นราคา หกแสนเก้าหมื่น ฟอร์ดออกมาเนี่ยให้เป็นรถกระบะยกสูงนะครับ รุ่นเขาเรียกว่าเริ่มต้นเลยถูกที่สุดในตลาดแล้วก็มีกระบะและความยาวฐานล้อต่างๆเนี่ยเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดในตลาดขนของได้เยอะที่สุด นะครับความลึกความกว้างหลังกระบะเดี๋ยวจะพาไปชมมันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับก็เดี๋ยวเก่งกับตุ้ยนะครับพามาชมด้านท้ายกันนะครับ ว่าตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ว่ามีอะไรพิเศษบ้างนะผมก็อ่าเดี๋ยวตุ้ยครับเป็นไงครับบ้างด้านท้าย
นะครับด้านท้ายก็อย่างที่บอกกันเมื่อต้นคลิปนะครับกระบะฟอร์ดคันนี้ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับยกสูงเป็นตัว Open Cab นะครับหรือ Cab เปิดได้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถูกที่สุดในตลาดไม่พอครับ ข้างหลังยังใหญ่และลึกที่สุดในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้า ที่ขนของหรือค้าขายต่างๆนะครับ หรือใช้คันนี้สำหรับไปเที่ยวขนนู่นนี่นั่นใส่แคลรี่บอยต่างๆเนี่ย คือสามารถใส่ได้เลยเต็มพิกัดนะครับ แล้วดูข้างในครับนี่ ความลึกนี่ผมตัวสูงๆหน่อยเนี่ย ผมยังเอื้อมไม่ถึงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ของใส่อะไรก็แล้วแต่ หรือจะใส่ตู้ไอตัวแคลรี่บอยก็ทำก็นั่งได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ขนของได้เต็มพิกัดนะครับ
ก็
แถมมีนี่พวกกันรอยต่างๆนะครับ ลูกค้าจะเอาไปแต่งก็ได้ ใส่ roll bar ใส่ฝาครอบท้ายนะครับ หรือจะใส่พวกที่บรรทุกจักรยานอะไรเงี้ยใส่ได้หมดเลยนะครับ หรือคนไหนที่แบบ ทำงานเป็นช่งเป็นช่างไม้อะไรเงี้ยก็ใช้งานได้นะครับ ก็มีตัวล็อกตัวเขาเรียกว่าเซนติเมตรวัดให้อีกนะครับ ด้านท้ายกระบะ แล้วสำคัญบรรทุกได้ตันสอง นะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างมาเพื่อ ให้ใช้งานได้เต็มที่ทุกรูปแบบนะครับ
โอ
แล้วอย่างที่บอกใหญ่ยาวแบบนี้นะครับ
้
ราคาดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ทางพี่เก่งช่วยแนะนำโปรโมชั่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ได้ครับก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเก่งพาไปดูโปรโมชั่นนะครับด้านหน้าอีกทีนะครับว่าตรงนี้ครับตัวนี้ครับจัดโปรอะไรบ้างครับคุ้มแค่ไหนแรงแค่ไหนที่นี่ครับผมฟอร์ดพระรามห้าครับผม
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับ แล้วก็มาชมกันภายในนะครับ ในตัวของ เอ็กซ์ แอล Plus แคปยกสูงนะครับ ที่บอกว่าราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับ ก็คือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูกันภายในครับว่า ได้อะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเลยครับจากฝั่งคนขับนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวปรับกระจกแบบไฟฟ้านะครับ อยู่ด้านนี้นะครับนี่กระจกก็เป็นขึ้นลงไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องมานั่งหมุนอีกแล้วนะครับ ในรถราคาที่ถูกๆแบบนี้มันบางบางอันก็ต้องมานั่งหมุนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ ต่อมาครับนี่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ได้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของ Ford นะครับ Ford ใส่มาให้ในทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ ห้าแสน กว่า จนถึงตัวท็อปสุดก็ใช้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายนะครับ มาพร้อม จอแสดงผลนะครับ ขนาดใหญ่นะครับนี่หน้าเรือนไมล์นะครับ อยากดูสถานะตัวรถแบบไหน เรากดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวมัดวัด ความเร็วนะครับ แบบดิจิตอลให้แล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำมันความร้อนอยู่สองข้างนะครับ และสำคัญเลยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่บอกว่ามาพร้อมกับตัวไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็มีปุ่มสั่งการต่างๆ และ signature ของรถคันนี้เลยครับ ราคาถูกก็ว่าคุ้มแล้วนะครับ ได้ตัวหน้าจอนี้ไปอีกนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Ford Pass นะครับ หรือมือถือของเราได้นะครับ เพื่อดูสถานะเกี่ยวกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน การใช้น้ำมันเครื่อง การปลดล็อกรถล็อกรถนะครับ เรียกหารถต่างๆนะครับ หรือดูสัญญาณ จี พี เอส ว่ารถอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ก็ให้มาด้วยนะครับ และอย่างที่บอกครับรถราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ มีหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับ แล้วสำคัญเลยพอเชื่อมต่อ Wireless Pairing นะครับ หรือบลูทูธเข้าไปเนี่ย สามารถใช้ทั้ง Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto เพื่อแสดงเหมือนเป็นหน้ามือถือเป็น Mirror Lens นะครับ เข้ามาอยู่ที่ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าจะใช้ได้เป็นบางแอปนะครับ ก็พวก ไลน์ Chat Message หรือว่า Spotify นะครับ แล้วก็ Map นะฮะ ก็ใช้งานได้เต็มที่นะครับ ค่าเวลาก็มีกระดานให้เราเขียนอะไรเล่นๆนะครับเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมแอร์ต่างๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขนาดความจุ สอง ลิตรนะครับ แรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บอกเลยว่าเหลือๆใช้งานได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ภายในดูการดีไซน์ครับ ใหญ่โอโถงกว้างขวางแน่นอนอย่างผมตัวใหญ่ๆนะครับกับพี่เก่ง นะครับ นั่งกันยังนั่งสบายเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงครับ ฐานล้อใหญ่นะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ บรรทุกยิ่งวิ่งดีนะครับ ก็ใช้งานแล้วแต่สไตล์ของลูกค้านะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้า อยากหารถไว้ใช้งานนะครับ หรืออาชีพอื่นๆนะครับ ที่ต้องการรถแคปไว้ใช้งานผมแนะนำ เอ็กซ์ แอล Plus เลย ราคาไม่แพงผ่อนถูกนะครับ แถมอาจจะไม่ต้องดาวเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีให้พี่เก่งนะครับ ช่วยบอกโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ผมจะเสริมเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ครับ ก็นะครับได้รับชมทั้งภายในและภายนอกไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คาดว่าลูกค้านะครับ คงจะแบบอยากจะทราบโปรโมชั่นสำหรับรถเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับสำหรับ Ford พระรามห้าผมมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้านะครับ กลุ่มลูกค้าที่อยากใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทครับตัวนี้จัดมาให้แล้วครับ ลูกค้าใช้เงินแค่ศูนย์บาทครับสามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะครับผมหรือลูกค้าท่านใดนะครับ แบบไปค้าขายนะครับ ผมอยากจะต่อหลังคานะครับ หรือ เป็นคอกไปขนของอะไรเงี้ยหรือว่าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ผมตรงนี้ครับสามารถติดต่อผ่านเก่งมาได้เลยครับผมนะครับ หรือนะครับถ้าลูกค้าอยากแต่งซิ่งนะครับ ผมเป็นยังไงตู้ครับ
ก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวออฟโรดนะครับ หรือจะแนวเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะซิ่งๆหน่อยนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์แล้วสำคัญเลยอย่างที่พี่เก่งบอก ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ แต่ถ้าอยากแต่งอะไรเรามาคุยกันแล้วเรามาเพิ่มเติมกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเราฟอร์ดพระรามห้าเนาะทั้งทั้งตุ้ยแล้วก็พี่เก่งนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทั้งหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวรถอย่างเดียว เรื่องไฟแนนซ์เรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้นะครับหรือจะจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ติดต่อผมกับพี่เก่งได้นะครับ ที่ฟอร์ดพระรามห้า เดี๋ยวเราจะมีทิ้งเบอร์ไว้ด้วย แล้วที่สุดท้ายครับ อย่างที่บอกอยากได้แบบไหนมาคุยกับเราสองคนไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อกับเรามีอะไรพิเศษเพิ่มเติมให้แน่นอนครับผม ก็เดี๋ยวพี่เก่งรบกวนฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ได้ครับหากสนใจนะครับติดต่อเบอร์นะครับผม ศูนย์แปดเก้าครับศูนย์ห้าห้ ห้า ห้าศูนย์เก้าสี่ครับผมผมเก่งครับพระรามห้าครับ
ครับของตุ้ยนะครับศูนย์ แปด หนึ่งครับ เก้า สอง สอง ศูนย์ สาม แปด สามนะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวตุ้ยนะครับโทรมาคุยมาปรึกษามาคุยเล่นกันหรืออะไรก็ได้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับส่วนรายละเอียดโปรโมชั่นผมบอกเลยว่าที่นี่คุ้มที่สุดแน่นอนนะครับแล้ววันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่เก่ง
ครับก็ฝากไว้ครับผมลูกค้าท่านใดที่ลังเลหรือแบบออกได้จริงไหมโทรมาครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้รู้ครับว่าออกได้หรือไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
เก่งพระรามห้าครับผมก็ยังไงครับวันนี้ผมกับตุ้ยก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรอยากสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมที่ต่อเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผมใครก็ได้ครับสองท่านครับเจอเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นครับครับยินดีให้บริการนะครับผมฟอร์ดพระรามห้าครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีเช่นกันครับขอบคุณครับครับแล้วก็สุดท้ายนะครับทิ้งเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆไว้ให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับบางทีนะครับลูกค้ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้รถใช่ไหมครับแล้วรถฟอร์ดเนี่ย มันคันใหญ่เราจอดในตลาดไม่ได้หรือว่าอะไรเราลงของเสร็จต้องไปจอดที่อื่นนะครับฟอร์ดตัวใหม่นะครับทุกตัวนะครับเราสามารถเช็คสถานะตัวรถจากแอปพลิเคชันดีๆครับก็คือแอป Ford Pass นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าสามารถแชร์ location หรือว่า จี พี เอส ของตัวรถได้นะครับว่ารถเราอยู่ตรงไหนล็อกแล้วหรือยังบางทีเราเดินไปถึงตลาดแล้วถึงแผงแล้วรีบขายของเราลืมว่าเราล็อกรถหรือยังเราสามารถมากดล็อกรถได้นะครับจากในตัวมือถือหรือเราไม่แน่ใจว่าบางทีเราขายของเพลินนะครับ เรารถเราจอดอยู่ตรงไหนเรารีบๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าให้คนเอารถไปจอดให้นะครับเราก็สามารถเช็คผ่านตัวแอป Ford Pass ได้นะครับแล้วสำคัญ ใช้ได้ทางครอบครัว นะครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากเก็บความรู้ดีๆนี้ไว้ให้ลูกค้าพิจารณานะครับมีตรงไหนสงสัยก็อย่างที่บอกโทรอ่าโทรมาตามเบอร์ต้นคลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ